เลยนะ
อุ้ยมาขอสักรูปเนี่ย อ่ะคู่ดอกผักกะโดนหนึ่งสองยิ้มพี่น้องยิ้ม
เอ๊ะสวยขนาดเลย
เคยไหมเคยไหมมาพี่น้อง
เคยไหม
กินกินกิน
กินกินกิน
นั่งพับเพียบอยู่ข้างล่างเคยไหม
เคยไหม เคยไหมนะ เคยไหม
อันนี้อันนี้อันนี้เคยใหม่เคยใหม่ เคยใหม่อันนี้ไม่เคยใหม่
อืมเคยใหม่อืมเคยใหม่ยิบไกลขนาดเลยแต่ว่าเด้อว่าเคยใหม่เกรงใจนะ
ยาว
ยาว
ครับขอบผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้าวันที่สามมีนาอากาศเย็นชุ่มฉ่ำฝนตกคืนนี้ ยังเปียกอยู่เลย ฝนตก พาสติ๊กออกมาเบิ่ง ผักติ้วดอกผักติ้วเนาะมาโคกมาป่ามาดง เบิ่งดอกผักติ้วมาเบิ่งดอกกระเจียว
แต่มาแล้ว
อะไรออกขึ้นมั่ง บ่มี แต่เห็นต้นในบ้านเพื่อนหาออกงามงามนะสติ๊กเนาะ
แม่นจ้าว่าสิมาเอาดอกผักติ้วไปซุป ต้นที่เราเคยเก็บปีที่แล้วมาเลย ยังบ่ออกดอกเลยเลยมาเบิ่งดอกกระเจียว นี่จ้ะ
ต้นในบ้านเขาเจ้ามันก็ออกเขาเจ้าหดน้ำบ่หรือจังได
จัก ป่าดอกกระเจียวเฮา
ดอกกระเจียว
เผื่อมันมีตัวหลอยพอได้เอาไปสู่ปะตุ่มปะตุน แม่น้องเจ้านายกิน
ได้ฝนแล้วจังหน่อยเขาน่าที่ออกอยู่ดอก
เนาะออกให้ได้เก็บไปกระบี่นะแม่นี่ผักติ้ว ยังบ่มียอดเลย ดอกก็ยังบ่เห็น แต่หลายพื้นที่ดอกผักติ้วออกได้ได้เนาะ โอเคเห็นไอในในหมู่บ้านนะจ๊ะต้นเพิ่นเป็นดอกเอ้ยเฮาสติ๊กเฮาก็ไปเบิ่งป้าเห็นบ่ บัดมาเลย มีแต่ต้นแก๊กแซกอยู่
ซุปเหรอ
โอ้ยดอกกระเจียวพอได้โผล่นะบ่ สองสามมีนาเลยได้
ได้ฝนแล้วได้ฝนคืน ฝนชุ่มอยู่นะนี่
แม่นบ่ได้จ้ะนี่แต่ดอกกระเจียวนี่ เบี้ยดอกกระเจียว
สี่ห้าวัน
เออ เบิ่งหมากอันนี้ออกบ่เนาะมีบ่เนาะ หมากอย่างเนาะปีที่แล้วสติ๊กถ่ายพี่น้องว่ามันกินได้มันก็อยู่ในตระกูลพวกอินทผลัม <coughs> นี่ นี่ไง บ่มีหมาก บ่มี ต้นอีหยังบ่รู้ปีที่แล้วพี่น้องบอกอยู่หยังบ่นี่อีหยังป้องแป้งป้องแป้งอะไรสักอย่างนี่แหละ
นั่นแหละ
บ่เห็นเนาะยังบ่เห็นเนาะดอกกระเจียว
ยัง
ได้ฝนเลยน่าจะไม่เกินกลางเดือนเนาะ
ใช่
ไป
เบอร์นี้
เลาะย่างเบิ่งเผื่อได้เจอแนวมือกินสติ๊กเอาหอยเข้าไงลงมาแช่น้ำว่าสิขั่วสิต้มเลยว่าสิมาเก็บดอกผักติ้วไปซุปใส่แต่ถ้าบ่มีก็สิเอาเปลี่ยนเป็นเมนูก้อยเนาะ
อืม ก้อยก้อย
หาผักไปกินกับก้อยคือเก่า
หาผักตัว ไปเบิ่ง ผักกระโดนไหม เอาดอกยังผักกระโดน
เออ ไปไปเบิ่งไป
หาเก็บผักกระโดนไป
ดอกผักกระโดนเนาะ
ใช่
มาถึงต้นแล้วจ้ะนี่เด้ดอกผักกระโดน ดอกพอดีแซ่บเลยพี่น้อง ไปกินกับก้อยหอย เปลี่ยนเมนูเอ๊ะอย่างบอกเคน
อืม ดอกไม้ มันก็เป็นนิ่มๆ
ดอกสมัยยังน้อยไปเคยเอาไปเล่นเนี่ย
ไปเล่นนะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวได้นี่ เอ
<laughs> แทนความ
อ สวยขนาดเลย ฉีกฉีกโปรยเห็นไหม ฉากแต่งงานเห็นไหมมี
หอมด้วยล่ะ มา
หอมเนาะ
นิ่มๆเห็นไหม
กินได้คือกันได้นี่ อืมเก็บใส่เลยเก็บใส่ถุงไปให้ป้าตุนเลย
อ่า
ป้าตุ่มป้าตุนเลยปุ๊พี่น้องจ้า นุบนุบนุบอยู่นี่
อันนี้เดี๋ยวเขาเอาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนแสงมุมนี้อึ๊บ
นี่ดิ
แสงมันบ่มีปันไหนมือนี่ เออมุมนี้ได้เนี่ย
เขากินเขากินอะไรได้บ้างเนี่ย
นี่แหละ นั่นแหละไอ้ที่เป็นตุ่มๆเนี่ยแหละเด็ดเอาโลดนี่กินนี่แหละ
อ๋อ เขากินได้เป็นตุ่มๆเลย
เออ เอาเป็นช่อเป็นช่อเลย
อ๋อ
น้อยเท่าใดแห้งแซบใหญ่เท่าใดให้มันฝาด แต่มันก็แล้วแต่ต้นถึกต้นบ่ฝาดออกสมๆก็แซบ
นี่เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
แบบนี้นะ
นั่นแหละ
โอ้เป็นจุ่มจุ่ม
เออแบบนั้นแหละแซบฮะ
อันนี้ตุ่มๆนี่
นี่นี่งานนี่
เด็ดกินเปาะๆเลยเลยนี่เนาะ
กินเป็นหน่วยๆเลยเลย ดอกผักกระโดน นั่นแหละ เด็ดเอาเลย พอดีต้นก็บ่สูงแฮงเนาะ
เออสูงเพลงพอดีครับ
มาป่าเฮ็ดไปเลยพี่น้องนี่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ มุมนี้จะหาเก็บดอกเห็ดละโงกยักษ์นี่นี่นี่ตรงนี้ต้นนี้ต้นจิกต้นนี้ มันเป็นนาล่างจ้ะนี่เด้ นี่มาเอานี่บอกเคน ใกล้ๆนี่
อืมสวยขนาดเลยนะ
อุ้ยมาขอสักรูปเนี่ย อ่ะคู่ดอกผักกระโดนหนึ่งสองยิ้มพี่น้องยิ้ม
เอ๊ะสวยขนาดเลย
ได้แล้ว หักเอาเลยแบบนี้ นั่นแหละ นี่จ้ะยอดเพิ่นยังบ่แทง ยังบ่ออกนี่ยอด ผักกระโดนใหญ่บาสติกเอิญมันมีผักกระโดนใหญ่กับผักกระโดนน้ำ ผักกระโดนใหญ่ตัวนี้หาทึกต้นฝาดฝาดฝาดบ่แซ่บเด้อแต่ต้นเนี่ยแซ่บเพราะเป็นยอดขาวนี่ดิ เก็บไปโลด
ไปโลดหลายคนกินนะแซ่บนี่
หลายคนกินเออค่ะนี่น้อยเท่าใดแห้งแซ่บบ่กินเลย
ตุ่มๆนี่แหละเนาะ
ตุ่มๆนะอืม หมากเพิ่นกันนะดิเป็นต้นๆเอาไปให้พี่นายเล่นนะนะ
เนาะ
เออ นี่ดอกมุงดอกไม้เนี่ยสมัยก่อนยังน้อยนี่
เคยเห็น
เอาไปเล่น
ของเล่นเด็กน้อยอะไรนี่นะ
แม่น เอาไปเล่นเฮือนน้อยบาสติเอิ้นเฮือนน้อยแต่ภาษาลักๆไปเอิ้นว่าอย่างนี้
ของเพื่อนน้อยคือเก่าแหละ
ของเฮือนน้อยเนาะ
ใช่
เป็นขายของบ่เล่นอย่างนี้แหละ
เออได้ขายของภาษาแบบนี้
เออ บาสติเอิ้นเล่นของเฮือนน้อย ไปให้พี่นายเล่น
ลูกอะไร พี่นายก็ลูกอะไร
<laughs> คนใต้บ่เคยเห็นก็เสียว่าลูกอะไร
ลูกอะไร
เอาไปเล่นโลด เอาอีกเอาอีก เอาไปหลายๆเลยเพื่อ
โอ้ น้ำเจียว
นั่นแหละ
เป็นจุ
เก็บผักกระโดนแล้วก็เมื่อกินก้อยหอยได้เนี่ยอยู่บ้านปานีต้มหอยซอยหัวหอยถ่าแล้วบ่ปานีเนาะ
เดี๋ยว
นะซอยกันเก็บก่อนจ้ะ จะไปกินข้าวแซ่บๆนำกันบัดนี้ยามเช้าบรรยากาศ รวมพี่รวมน้องหลายคนกินอย่างกระแซ่บพี่น้องเอ้ยลดน้ำหนักมา ลงได้สองสามโลสติ๊กค่ะขึ้นแล้วเมื่อวานเนี่ยไปสร้างขึ้นโลนึงแล้วบอกเคนหลังงานแต่งน้ำหนักขึ้นแล้ว โอ้ยลดหันเกือบตายบัด บัดสิเพิ่มหาสองมื้อ มีแต่แนวแซ่บนี่แหละตุ้มโฮมกันกินพี่น้องมารวมตัวกันเนาะ มันจะเออบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆมีความสุขมวลซื่นหัวเซลกินข้าวก็แซ่บ
แซ่บ
ก็น้ำหนักขึ้นสตัว เอาเก็บเก็บเก็บ
เอ้ยมันยังโหลงมา
แต่ก็มีไข่ใหญ่เนาะ แง่แม่มดแดงใส่ก้อยหอยพี่น้อง ไข่ใหญ่หรือยังโอ้แทงแหงแทบพ่อใหญ่
โอ้ยดีดีดีใครยังค่ะ
ไข่ปลาย
ไป
โอ้บอก
โอ้แต่ว่าหลายขนาดเลย
เออ
ขาวกระจะเลย
ไป
ไข่ปลายเออหลายด้วยนะ หางโตกันอีกฮะเนาะ
เออ
สองข้างพ่อเลย
เออสองหางพอเลย ก็แรกมันหางบักใหญ่แหละมันออกจากหางใหญ่เป็นหางเล็กหางน้อย
แตกเบิดแล้วบ่
แตกหมดแล้วเปลี่ยนโลก
ยังยังยังเอาอีกเอาอีกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังยัง เคาะให้แตกเลย นั่นแหละ โอเค
ยอดบักข้อก็พอดีค่ะคือเฮ็ดหางงามขนาดเลย ปุ้มปุ้มแบบ กำลังดีขนาด
อืม
บ่ใหญ่ ยอดต่อยอดเลย
เดะทางมา ป๊าดแม่
อยากได้แม่มันอะไรเดี๋ยวนี้ มาเบิ่งพี่น้อง ว้ายมันมีแต่ไข่ ไข่ปลายเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแนวมาเคาะเอาแม่มันก่อน
ใส่ลาหัวหลาย
เอาบ่ได้ล่างว่ะ
ผสมแบบนี้เลยคุณนะ
เอาให้เข้ากันเป็นตาแซ่บนี้
อืม
เฮ้ยจะมีหน้าที่จะมี
สีสัน
ให้แน่นๆพร้อมหน้าพร้อมตาหลายคนให้แซ่บ
ต่อมันอ่ะ
ลอยแล้วแนวกินพี่น้อง
นั่งอันนี้ข่อยก็สิหงายพวดลงนี้
เต็มเลย อืม
หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยน้องเหนือจะก้อยหอย
เลือกกินเอาพี่ นะ หน้าพร้อมตาคือเก่า
ผักกระโดนกินกับลาบหอย อันนี้ก็ผัก ลาบงัวเขาก็ลาบหอย
ยาค่ะมีบ่งนั่งก็บอกขึ้นไปนั่งหัวโต๊ะอยู่อยู่แล้วเราเป็นประธานใหญ่
<laughs> ไปได้ไปได้ มัน โต๊ะสิพริก
<laughs> มาเด้อมาเด้อบัดนี้เด้อ
ถ้าบ่เอานี่เอ้ยน้องหายบ่กินนะ
เคยใหม่ฮะ
วัดเหลือกิน
ต้องเชื่อว่า
ตายเลย
เป็นแรกมากเลย
อืม
ไม่ใส่เนี่ย
พี่น้องบ่เห็นแล้วกินเลย คนหลายพี่น้องเอ้ย
แถมมา
แต่มาต้มเลยบอกอ๋อ
แถมมาในสุก
หืม
ไปมาแล้วตกปลา
มามันเหี่ยว
ปลาแถมบ่ คือส่งปลา
เฮ้ย
แถมแถมยาวเลย
เหี่ยวนี้แล้ว โต๊ะนั่งขึ้น
อืม
ข้าคือรับปาก ว้าวหัวหมอยดิ
ผมยืนพักก่อนเหรอ
มันแดงเนาะ มันยำคือหอมเพราะ
อืมอืมอืมเอา เอาเอา
จับขนาดนั้น
เอา อย่าจ้ำเด้อมันคอมเด้อ
คุยเด้อ
คุยเด้อ คุยเอาหรือยุบเอา
ยุบเอาโลด
เคยมาอีกแล้วนะ
แมงวัน
โอ้โหตอนนี้
ไม่บอก
เคยไหมเคยไหม
บางบาง
เคยไหมเออเออ
เคยไหมเคยไหมมาพี่น้อง
เคยไหม
กินกินกิน
กินกินกิน
นั่งพับเพียบอยู่ข้างล่างเคยไหม
เคยไหม เคยไหมนะ เคยไหม
อันนี้อันนี้อันนี้เคยใหม่เคยใหม่ เคยใหม่อันนี้ไม่เคยใหม่
ยืดไปไปมาเป็นชิ้น
อืมเคยใหม่อืมเคยใหม่อยู่ไกลขนาดเลยแต่ว่าเด้อว่าเคยใหม่เกรงใจนะ
ยาว
ยืดละมือยาวกันนะเนาะเคยใหม่
เคยไหม
เคยไหมแม่เว้ย
เก่าแล้วพ่อขึ้นมา
ใครเป็นเก่าแล้วบอก
มันต้องแบบมีหรอกเอาเลย
หน่อไม้กับข้าวขนาด
อืม
ไปเลยกินมันจะไม่ไหล
มัน
กินอันไหนไปเลย เฮ้ยเด็กไผ่ใหม่หรือไผ่เก่าจ้ะ
เขาพอไปเขา
โอ้ไพ่เก่า เก่าจนจะไปเอาไปขายของเก่าแล้ว
เนาะ
แนวเก่า
แซ่บเลยหน่อไม้ก่อนนะ
เราไปบอกที่เล็กกินหน้าตัวนะที่เล็ก น้องมันอยู่ใกล้เล็กเลย
พอดีกรอบเนาะหัวหอย
ไปไปกลัวหอย แดดร้อนนะ
ไม่บอกว่า
ร้อนมือนะอากาศดี
เกินเลย
อากาศดี
สั่งกุ๊กของไงเพราะ
จริงมืออย่าสัมผัสก็ย่างขนาดนั้น
บอกฮ้อนหรอ
มันเป็นก่อนบอกบอกเก็บเที่ยง
เที่ยง
ก็ยังว่าเดี๋ยวมันถึงนี้เผื่อมือใต้
ข้าวเหนียว
ไปผัดเก็บข้าวซื้อไปหินเนาะ
ย่างไป
ซื้อแล้ว
คือของแห้งเอาเลย
ซื้อของแห้งเอาเลยก็จะซื้อไปอยู่วะ
อืมรู้จักไปเคยเจอสักครั้ง
เอาไปซื้อเยอะ
จะหายเสียเงินหลายเท่าไหร่เนาะ
ไปอีกก็ซื้ออีก
ไปเห็นอีกก็ซื้ออีก
หนูซื้ออย่างไปยำไหนแบงค์พันหนูเคยได้มา
บอกมา
เคยถมคลองเมื่อวานเคยยังไม่ตั้งหลายบาท
มีเงินสองร้อยแต่ว่าหิวมาจนมือหันเลยสองข้างเลย
เลี้ยงไว้แล้วเลี้ยงไว้แล้ว
อืม
กินข้าวได้บ่แซ่บ บ่แซ่บจะเบิดติ๊บเลย
ก้อยหอย
อาดาไปกินเนาะอาดาไปโรงเรียนเนาะ
อืม
มากเลย
พวกขาวนักเรียนคือขาวแท้
เรียนละหาต้นเห็นละ
ขาวขาวบีบีโบเขา บีบูบีก็เต็มมือ แม่เห็นน้ำไผ่
เทคนิคแบบเมื่อกี้
ความลับนางฟ้าหลายเราละ
กูคน
เอามาจำมาสิ โอ้ยเนาะโอ้ย
อืม
จะไปเป่านี่เลย
ไปไป
สุดชั่วโมง เราไม่ได้ตกนะ
พอไม่รู้พริกเนาะ
อืม
อืมหมูยางอยู่ไม่ขอไม่ขอไม่ขอ
มือเพื่อน
โทษเนาะ
อืม
ยืดยืดยืดเนาะ
ยับขอจนเหาะ
เออ
รวมวงนำเนาะ
เอาจนก็ด้วยไปแล้วมือกันเลย
ฝาดเนาะผักกะโดนเนาะ
อืม
ไม่ไม่
มันเลยเงาขาวนี่
ขาวกับอันนั้นฝาดดอกมันค่ะ
อืม
น้องเมื่อก่อนมันมีอยู่นี่ต้นนึง
เอาลูกชิ้น
มันจะเอาลงเนาะ
เอาลงแล้ว
อืมไปตั้งบางไกลๆมันแน่ให้มันยื้อเอาให้มันเป็นเขยใหม่ ยื้อเอาเอาก่อนเนาะ
มันยืดเลย มากินซ้ำเหรอ
มาเอามามาพี่
มากินอีก
กินกับเนี่ยเพื่อนกินกับนะ จะเข้าหน่อย
กับหมูแป้วเลย
เห็นดอกผักติ้วพระเจ้าบายป้าไปจะเจ้า
มีฮะ
ไปป่าเขาก็มีพอต้น
ก็จะปลูก
เอามาเป็นตุ่มเป็นอย่างเดียว
จะปลูกอย่างก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็ถึงยามมันหานะเห็นหมูต้นหมูออกมันก็ต้องออกน้ำกันหานะหลายบอก
แต่ได้ไปเบิ่ง
คนยังบ่ห่วยมันแบบ
รถส่งของมาเจ้าเท่ลงบ้าน
อืม
เรียนน้อย
เลยหลาย
ประหยัดน้ำมันกว่าแล้วก็
บ้านทำมันซอยน้อยนะเหมือนบอก
สาวจุ่ม
หูหมูเนาะ แบบนี้ค่ะ
ขึ้นมันนิดหน่อย นิดเนื้อนิดหน่อย
เดือนน้ำมัน
เหลือน้ำมันนะ น้ำมันหมู
เหมือนหาเล็กตากมาแล้ว
ทาง
ใช่ เอ้ยยังวะ
ทางนี้อยู่ข้างเรา
ตัวหิว
เอา
ของคนข้าพเจ้าบ่แป้วเขาก็พูดเอาพูดเอา
อิวเอาเนื้อนิดหน่อยมามามาจะกินดู
เฮ้ยเอาเนื้อนิดหน่อยว่าซั่น
เหลือมีแต่มัน
ใหญ่โพดเนื้อนิดหน่อยก็ได้เออ เออ
มันเหลือมันมีแต่มัน
เนี่ย มีเนื้อนิดหน่อย
เนื้อนิดหน่อย
เนื้อนิดหน่อย
มันเบิ่งแต่มันเห็นแล้วมันเว้ยมันเดี๋ยวมันจะหายนะ
ตีโน่บอก
หวานหลัง
อยู่ในยายมันละ
เราไปใต้กันนะเว้ยมันอยู่มันเอาไปทำงาน
เมื่อวานมันมีคนอยู่
จ้างไว้มาบุญเนาะ แล้วคนละครึ่ง
นี่เราจำ
กลุ่มอารวาส
ไปบอกให้อันดำๆนี่ก็เลยเห็นเลย
อืม
มือเดียว